สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันค่ะ แล้วก็มะนาวมารีวิวรถก่อนส่งมอบให้ทุกคนได้ชมนะคะสำหรับคันนี้ค่ะที่มะนาวถ่ายอยู่เป็นรถยนต์ Honda City Hatchback รุ่น S Plus ค่ะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ ราคาจำหน่ายค่ะอยู่ที่ 599,000 ค่ะ ราคาจำหน่ายยังไม่รวมค่าสีนะคะ สีที่มีจำหน่ายค่ะ ก็จะมีสีขาวทาเฟต้านะคะ ที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ สีนี้ไม่บวกค่าสีเพิ่มค่ะ แล้วก็จะมีสีดำคริสตัลมุกนะคะ บวกค่าสีเพิ่ม 6,000 บาทค่ะ สีเทาโซนิกมุกก็บวกค่าสีเพิ่ม 6,000 บาทนะคะ แล้วก็สีเทาเมทิเออร์ลอยค่ะ ไม่บวกค่าสีเพิ่มค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ รถคันนี้เป็นรถของลูกค้ามะนาวเองค่ะ ลูกค้าเดินทางมารับเองที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมมะนาวอยู่โคราชนะคะ ตรงข้ามกับตลาดนัดเซฟวันเลยนะคะ ตลาดนัดเซฟวันจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ สำหรับคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมะนาวพาชมเลย ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda City Hatchback นะคะ บอกเลยนะว่าตอนนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องดอกเบี้ยของแถมนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาชมอยู่ที่กำลังตัดสินใจซื้อนะคะ แนะนำเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยสำหรับด้านหน้านะคะ ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตจะเป็นชิ้นส่วนนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ไม่ได้ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติม แต่ถ้าอยากเพิ่มเติมนะคะ ไฟตัดหมอกของแท้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,885 บาทนะคะ ก็สามารถเปิดสวิตช์ได้ที่บริเวณก้านไฟหน้านะคะ แล้วก็สำหรับ ชิ้นส่วนนี้นะคะ จะเรียกว่าคิ้วตกแต่งซุ้มล้อนะคะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้าก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ชิ้นนะคะ ติดตั้งซ้ายขวาแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับฟิล์มคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มอยู่ที่ 60% รอบคันนะคะ ฟิล์มที่มะนาวให้ลูกค้านะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกฟิกคูลรับประกันให้ทั้งหมด 7 ปีค่ะ แล้วก็สำหรับมุมด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าสเกิร์ตด้านข้างของแท้โมดูโลนะคะ ก็จะมีแผ่นเพจโมดูโลติดอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นลายล้อนะคะของรุ่น S Plus ค่ะ ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะมือจับประตูสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะสำหรับรุ่น S Plus จะมีเพียงรุ่น SV นะคะที่เป็นโครเมียมค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมเนาะแล้วก็อยากออกรถยนต์ Honda City ช่วงนี้มะนาวจัดโปรในส่วนของใช้เงินออกรถน้อยสุดนะคะ ประมาณเริ่มต้น 9,000 นะคะ หรือจะเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 99 งวดเลย มาค่ะมาต่อสำหรับบริเวณด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายก็ติดตั้งเป็นในส่วนของสเกิร์ตท่อคู่นะคะสำหรับลูกค้าที่รับรถช่วงนี้มะนาวจัดเต็มชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงติดตั้งเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ แล้วก็สำหรับในรุ่น S Plus จะไม่มีกล้อง มองหลังนะคะ รุ่น S Plus จะไม่มีกล้องมองหลัง แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ทางศูนย์มะนาวมีบริการในส่วนของจอทัชสกรีนนะคะของ Lenovo นะ แต่คันนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มค่ะ แล้วก็ของแถมอื่นๆก็จะมีนวมหุ้มเบลนะคะถาดท้าย ใต้ฐานท้ายก็จะมีในส่วนของชุดแม่แรงนะคะ และยางอะไหล่ ชุดแม่แรงนะคะ จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็มียางอะไหล่นะคะ ครบถ้วนนะคะ รถทุกคันนะคะมะนาวต้องขออนุญาตเปิดในส่วนของบริเวณด้านท้ายนะคะ เพื่อเป็นการเช็คนะคะ เช็คอีกทีนึงนะว่าลูกค้าได้อุปกรณ์ครบนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะไม่ได้ติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์เพิ่มเติม แต่ถ้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ของเรามีในส่วนของสปอยเลอร์ของ Modulo แท้ให้นะคะ ต้องซื้อเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นในส่วนของของแถมนะคะ ของแถมจะเป็นในส่วนของเงื่อนไขที่มะนาวกับลูกค้าคุยกันนะคะ ซึ่งแต่ละคันนะคะก็จะติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งไม่เหมือนกันนะคะ มาค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกัน สำหรับ City S Plus นะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เนาะ แล้วก็เบาะนั่งนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำ จะไม่มีพนักเท้าแขนด้านหน้านะคะ แต่ก็สามารถวางของวางแก้วน้ำได้เพิ่มอีก 2 ตำแหน่งค่ะ ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แน่นอนในส่วนของภายในนะคะ ด้านหน้าเนาะ ก็จะมีคิ้วบันไดแบบ LED นะคะ ตอนนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นของแถมให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ก็จะมีไฟติด ส่องสว่างที่บริเวณคำว่า City นะคะ แล้วก็คันนี้ติดตั้งในส่วนของแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็มี ที่มะนาวแถมให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างที่เท้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีขาวๆนะ แต่ตอนนี้ก็คือมะนาวถ่าย ในช่วงเช้านะคะ ก็อาจจะเห็นแสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็ด้านหน้าก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทให้ทุกรุ่นเลยสำหรับ City Hatchback ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งของแถมนะคะ ที่มะนาวแบบว่า จัดเต็มให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเคลือบเซรามิกนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ เคลือบเซรามิก ก็จะมีการรับประกันให้ทั้งหมด 3 ปีนะคะ มูลค่า 35,000 บาทเลยนะคะ แต่ก็ต้องรบกวนลูกค้ากลับเข้ามาเติมน้ำยานะคะ มาบำรุงทุกๆ 6 เดือนค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda นะคะ City หรือรุ่นอื่นๆ ค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามทาง LINE แอดได้นะคะ หรือจะเข้ามาทางเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชได้เลยค่ะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ